เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
พี่ใหญ่
แม่ขมิ้น
แม่สีอยู่หรือไม่พี่ใหญ่
แม่สีไปตลาดอีกสักครู่คงกลับมา
งั้นข้าจะคอย ไอ้คนที่นอนเลือดอาบอยู่นั่นผู้ใดกันหรือ
มันมาแอบชอบนางตาล ก็เลยมานอนให้ตีหัวเล่นอยู่เนี่ย
ความรักมาเป็นเช่นนี้แหละ ยอมตายเพื่อคนที่รักได้
แม่ขมิ้น ฟังพูดเหมือนคนเคยมีความรัก
มีสิพี่ใหญ่ ฉันกำลังมีความรัก
กับผู้ใดเล่า
ที่เรือนแม่ขมิ้นก็มีแต่นายโป้ง หรือว่ารักกับไอ้โป้งเล่า เป็นอันใดแม่วันดี
แม่ขมิ้น เจ้าชอบพอกับนายโป้งจริงหรือ
หาชอบไม่ อย่าได้กล่าวเช่นนั้น คนรักของข้ามีดีกว่าในโป้งร้อยพันเท่า
มีชายที่ดีเยี่ยงนี้ด้วยหรือ ใครกันเล่าข้ารู้จักด้วยหรือไม่
ไม่พี่ใหญ่ไม่รู้จักดอก แต่การข้างหน้าทุกคนต้องได้ยินชื่อเขาแน่ ขอบอก ข้ารักเขานัก กำลังคิดอยู่ว่าจะยอมตายเพื่อเขาดีหรือไม่
แม่ขมิ้น
โอ้ย เดินแบบใดกันเล่าถึงได้ชนข้าได้
ขออภัยพระเชษฐา พระอนุชาซุ่มซ่ามไปยิ่งนัก
ทำผิดรู้จักขอโทษขอโพย ข้ายกให้
พระเชษฐาทรงได้โปรด ปราณีพระอนุชาผู้อ่อนแอด้วยเถิด
อันใด
ฟังคำวาทะพระเชษฐาที่ท่านเมตตาตัวเตยยกมือชิดอกฟังเอื้อนเอ่ย อนุชาไม่เชยชักช้า ใจท่านไม่ดำน้ำใจดีก้มกราบลงที่ มาทา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกลุก เอ็งเป็นอันใดของเอ็งวะ
ข้าเป็นลิเกมาก่อนจ้ะพี่ชาย
อ๋อ เอ็งเป็นลิเกหรือ แล้วเอ็งมาเดินในตลาดอันใดเล่า
เข้ามาตามหาพระมเหสีอันเป็นที่รักของข้าจ้ะพระเชษฐา
พระเชษฐา
พระเชษฐาคือพี่ชาย ส่วนตัวฉันพระอนุชาน้องชาย พระมเหสีคือเมียที่ข้าออกตามหาจ้ะ
อ๋อหัวอกเดียวกับข้าเลย ข้าก็กำลังออกตามหา อันใดนะ มะอันใดนะ
มเหสีจ้ะ
เออนั่นแหละข้าก็ออกตามหามเหสีเหมือนกัน
ฮะ
มเหสีของเองอะชื่ออันใดวะ
พระน้องนางมีนามว่าน้ำตาลจ้ะ
ส่วนของข้า
ทรงพระนามว่าอะไรหรือ
หมายถึงชื่อ ใช่ไหมวะ ภาษาลิเกของเองอะ ฟังยากว่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราสองคนดำเนินการไปตามหาและเดี๋ยวพระอนุชาจะสอนลิเกภาษาลิเกให้วันละคำ
มเหสีของข้า ชื่อนาง หนูใหญ่
ไป
ไป
พี่หนูใหญ่เองหรือ ฮะ